ว้าโอ้โห อยู่ที่ไหนวะเนี่ย เอ้า แมวหาย เอาละครับ ก็อยู่กับผมสกายคงนะวันนี้ก็จะมาเล่นเกม The Baby in Yelloww เหมือนเดิมนะครับ วันนี้ก็ อยู่กับผมสกายอัพคุง อุ้ย เด็กเป็ดอีกแล้ว เป็นชักได้นะ วันนี้เป็น part ที่เท่าไหร่ไม่รู้นะครับ ไปดูหน้าคลิปไปเองนะ เอาล่ะเขาให้เราทำอะไร ตามเจ้าแมวดำแมวดำอยู่ไหนละเอาทีเนี้ย อ๋อโอเคเจอละ ว่าไง ให้กูทำอะไร อะไรอ่ะ3 4 1 2 3เฮ้ย ต้องหา puzzle อันนี้5ต้องใส่ตรงนี้ ถูกไหมวะ นี่ไงเขาบอกให้วางหนังสือนะครับ ก็ผมก็จะ เก็บหนังสือ แต่ว่าแต่หนังสือเราอยู่ไหนหมดล่ะ อ๋อ เราตาฝาดเองนี่หว่า โอ้ อันนี้เลข4เหรอ 1 2 1 4 3ฮะ อะไรอ่ะ งงแล้วน่ะ1 2 3ไม่ใช่เหรอ ต้อง1 2 3แล้วกัน ต้องไม่ใช่เหรอ มาเปิด เมียนหลอกด้วยนะ ได้ไงวะ อยู่ไหนวะ ผมหาไม่เจอนะ22 มิถุนาบันทึก ที่ดีที่สุดไม่ใช่ละ ล่ะผมจะไม่อ่านนะ ให้คนดูอ่านเองนะครับ อุ้ยไปแล้ว นอน อุ้ย นอนไปได้ไงน่ะ เนี่ยรู้มัน ใช่เหรอ รู้กำแพงไปได้ไงวะ ตรวจสอบ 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 ให้เราตรวจสอบ ล็อกอยู่ เท่าหรอก ว้าว แล้วไงต่อ นี่แค่เต็มแล้ว อ๋อ อย่างนี้นี่เอง โอ้โห เรามั่วตั้งนาน เอาละ ใส่ ใส่ครับ ไม่พออีกเหรอ เดี๋ยวถล่มไหมเนี่ย อะไร ไฟไหม้ ฮะ อะไรอะ ต้องไปอีกเหรอ โอ้เราโง่ไงเรากลัวไง เอาใหม่ เอาใหม่อีกรอบ อีกรอบ สั่นจัดเลย มา อีกรอบ พอยังพอยังเฮ้ย เกินไปหรือเปล่ายัง หมุน อ๋อให้เราหมุนโอ้ ให้เราก็โง่ตั้งนาน โธ่ บอกโอ้ว้าว เหี้ยอะไรนะอยู่ไหนวะเนี่ย สกปรกชิบหาย เนี่ยอะไรวะเนี่ย เอาละครับก็จากเรา ไป ดูโฆษณาเมื่อกี้นะก็ ถึงว่า โคตรดีเลย ไม่ใช่สิเราต้องหาตามเมลนะสำรวจได้ไง ว้าว ถล่มเหรอ What? โอ้แหลกโอ้ อ้าว บอกไงนะ เอ้า อะไรนะเปิดได้เปิดได้เปิดได้ ว้าว ที่ไหนวะเนี่ย เปิด โอเค มีสมุดอีกแล้วอ่ะ เฮ้ยนอน ฮะ หุ่นยนต์ ใช้ถ่าน เนี่ยถ่าน ถ่านมันพังอ๋อถ่านมันพังครับ อ๋อต้องไปหาถ่านนะครับ แต่อยู่ไหนวะ อันนี้ไม่ใช่ นี่นี่ไม่ใช่ นี่นี่ ห้องนี้แหละไม่ใช่ไม่มี นี่ไงถ่าน ว้าว เจอถ่านเราได้ถ่านแล้วนะครับ คืนชีพโรบอทใช้ถ่านใหม่โอเค นอนสงสารนอน ว้าวน้องตื่นแล้ว พาโรบอทไปซ่อมแซม ไป ปุ๊บป๊บนี่นะครับผมสามารถโยนแล้วแบบรับได้ด้วยนะฮัลโหล อ้าวเฮ้ยขอโทษขอโทษ ฟังหน่อยให้คนดูอ่านเองนะครับผมเกลียดอ่าน แบบแล้วตอนอยู่นี้ ชื่ออะไรเนี่ย ไม่เอาอีกเหรอ มึงก็อยู่นิ่งๆจี ไม่ต้องการ กินน้ำกินไปเหรอ ไม่เอา โอ้ยเหี้ยอะไรเนี่ย ไม่เจอ ว้าว อ๋อเราขึ้นมาตรงนี้ได้ด้วยนะเสียบปลั๊กอ๋อน้องโรบอทมาเสียบปลั๊กตรงนี้นะครับ โห ไปไปนอน ว่าแต่ก็หน้าตาเหมือนเด็กนั่นอยู่นะ กำลังเชื่อมต่อ กำลังเชื่อมต่อ ฮะ ผ่านหมดอีกแล้ว ว่า อ๋อ อ๋อ นี่ละ หนึ่ง อุ้ยนิดเดียวเองขวดไม่ตายได้ไงวะ นิวนิวเหรอ ว้าว อะ ปลาหมึกเหรอ เฮ้ย มันใกล้อยู่เลยวะ ไอเด็กนี่มันเล่นเหลี่ยม เด็กเหลี่ยมนี่หว่า โธ่ ต้องการหมึกนะ ใช่อันนี้หรือเปล่า เอออะไรอุ้ยอะไรอะ โธ่คิดว่าอะไร โอเค ต้องการหัวใจกันเลย หัวใจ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  มันไม่มีหัวใจอ่ะ ติดบูทใหม่ติดบูทใหม่สิเอาเฮ้ย ให้ติดบูทใหม่นะ ก็คือ น้องเดินไม่ได้ ติดบูทใหม่ ไอ้ห่านี้ก็ ทางไหนอ่ะ อยู่ไหนอ่ะ เห็นใบไหมใบให้กูหน่อยไหม โอเค อุ้ย อะไรอ่ะ เปิดได้ด้วยอันนี้ เก็บหน่อยอ๋อ นอนจะได้แล้วนะ ไม่ได้ใช้มือติดไม่ได้อะ ใช้อะไรติดอ่ะ ไม่ติดไม่ได้ทำไงอ่ะ ใส่หัวนั่นแหละอะไรอ่ะไม่ กำลังเชื่อมต่อกำลังเชื่อมต่อ กำลังต่อ โอเค เอา นี่ไข่พวง ทีนี้ ใส่ไฟไปกินไหม ไม่กิน เรื่องมากซะด้วยเหรอ ไม่ สกรู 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 ต้อง เอ๊ะ มึงต้องการอะไรวะ ไม่ต้องการ อุ้ย ต้องการ ไม่ต้องการ มึงต้องการอะไร น้ำมัน แดกไป โฆษณา ไฟล์ มา ไขควง ต้องการ มึงต้องการอะไร ฮะ อะไรตอนนี้อะ ไม่ใช่ อันนี้ไม่ใช่แน่นอน มันต้องการอะไรอ่ะ เปิดกล่องก่อน มีอันนี้ด้วย ไอ้เกียนี่ก็เข้ามาใกล้ๆละ กล่องไม่ได้นะ ให้เราทำอะไร เขาให้เราทำอะไร ใส่ด้วยเองไม่ได้ เปลี่ยนไม่ได้ เอ๊ะ ใส่ด้วยมือไม่ได้ ใส่ด้วยอะไรอะ ใส่ด้วยตีนนะ อะไรเนี่ย มา ผมว่าคลิปนี้ก็เกิน 10 นาทีไปเรียบร้อยละ น่าจะไม่มีตรงนั้นละ เพราะเราเข้าไปหลายรอบอะ แต่เนี้ยเลข 4 อะ งงเหมือนกัน เลข 4 คืออะไรนะ ใช้คอม อ๋อ มันหายไป หายไป ปิดเครื่องอะไรอะ ขอโทษนะครับ ผมโง่ ผมไม่รู้เรื่องนะ ใครได้รู้ก็คอมเมนต์แล้วกัน ผมก็น่าจะติดอย่างนี้แหละ ไอ้นิว มานี่ น้องนิว น้องนิวเหรอ น่ากลัวชิบหายเลย ยิ่งโดนเนี่ยเลย เปิดได้อยู่ตรงนี้ โอ้โห ต้องเอาน้องมานะ ครับ ไอ้ มันติดอะ เขาให้เราทำอะไร คอมเมนต์ทีครับ ก็คลิปนี้ก็จบวันนี้แค่นี้นะ ใครที่รู้ว่าให้ทำยังไงหรือทำอะไรต่อ ก็คอมเมนต์ทีนะครับ ผมไม่รู้เรื่องเลย เจอกันคลิปหน้าครับ บาย